โอ้นี้ มีรางวัลทุนการศึกษาติดปลายนวมข้างละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
อ่านะครับพี่เลี้ยงนะครับอบต นะครับอบตหมู่ที่สามนะครับธนวัฒน์กองศรีมาเองนะครับ เห็นว่าอยากต่อยอยู่แต่ไม่มีคู่นะครับ ถ้าไม่ดึกนะครับอบตหมู่เก้านะครับอยากต่อยกับอบตหมู่สาม นะครับเป็นยังไงเอาไหม เดิมพันหนึ่งหมื่นบาทอ่า
หากรรมการไม่มีมั้งผมว่า ชมกันนะครับคู่นี้เป็นการชกกันระหว่างจอมซน อบตนิคมกับพานวัฒน์ลูกหนองทยิง
ไหนไหนของนิคม นะ ไหนของนิคม
อ่าในสามยกเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างหมู่สิบกับหมู่เก้านะครับอ่า อ่า น้ำเงินทักทายไปด้วยแข้ง แดงว่ายังไงหลานชาย ขยับเข้าไป อ่าแดงขยับเข้าไป ยังดูเชิงกันอยู่ อ่าพี่เลี้ยงลงด้วยครับพี่เลี้ยง อ่าพี่เลี้ยงลงหน่อยครับอ่า อ่าน้ำเงินขยับเข้ามา น้ำเงินขยับแดงเตะขวาเข้าไป อ่าต่อยขวาเข้าไปแดงต่อยขวาเข้าไปศอกสับเข้าไปศอกสับเข้าไป อ่าแดงล็อกได้ตีกับขวาอีกตีกับขวาอีกว่ายังไงโอ้ แดงขยับเข้าไปเตะขวาไปอีก แดงขยับเข้าไป น้ำเงินเตะขวาน้ำเงินตีซ้ายคือเตะขวา แดงเตะขวาคืนน้ำเงินต่อยขวา แดงต่อยขวา แดงล็อก ใส่แทงขวาไปแดงแทงขวาก็แทงขวาอีกโอ้สองดอกเต็มเต็ม แดงขยับเข้ามาแดงขยับเข้าไป น้ำเงินว่ายังไง น้ำเงินถีบซ้ายต่อยขวาเข้าไป แดงตีกับขวา เออ ว่ายังไงยังล็อกกันอยู่ โอ้ พี่เลี้ยงลงไหนครับพี่เลี้ยงอ่า เตะขวาเข้าไปแดง แดงเออ แดงขยับเข้าไป น้ำเงินเตะขวา แดงเตะขวาเข้าไป ต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงิน น้ำเงินขยับเข้ามาแดงว่ายังไง แดงต่อยซ้ายต่อยขวา ตีกับขวา แรกคนละเข่าคนละขวา เงิน อ่า พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ต่อยขวาเข้าไปน้ำเงินเป็นเตะ ล็อกคอ ต่อยขวาเงินต่อยขวา ตีเข่าซ้ายแดง ตีกับขวาแดง หมดยกที่หนึ่งโอ้ยมันจริงๆ หมู่เก้ากับหมู่สิบครับโอ้
ครับ คู่นี้เพิ่งเป็นยกแรกผ่านไปนะครับก็ถือว่า ฝีไม้ลายมือทั้งคู่ คู่ขี้สูสีนะครับ
เบียดเบียดปีได้เด้อ อย่าก้มเด็ดขาดเด้ออย่าก้มเด้อ รัด รัดชิดไว้เลยชิดไว้
คู่ต่อไปนะครับเพชรปลายสอแสนทัศน์กับเพชรมณี ลูกหนองโพงนะครับ ตอนนี้เพชรปลาย เพชรปลาย นำ รางวัลทุนการศึกษานะครับติดใบนวมมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ เพชรมณีถ้ามีก็เอามาเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นมาบอก นะครับตอนนี้เพชรปลายเอามามาคืนแล้วนะครับ เพชรปลายมีมาแล้วหนึ่งพัน เพชรมณีถ้ามีก็ เอามามาเคลียร์เลยนะครับ
ยกที่สองนะครับยกที่สอง ของมวยคู่ที่สิบเก้า น้ำเงินว่าไง กดกอดคอกันอยู่ ตีกันได้ไหมไม่ได้นะครับเจ็บ
หมดแล้วหมดแล้ว
น้ำเงินก็ยังแดงต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา เงินต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้าย ต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวา แลกคนละหมัดแลกคนละเข่า อ๋อล็อกกันอยู่ที่มุมน้ำเงิน น้ำเงินก็ยังเข้าไป เตะขวาเข้าไปแดงต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไป เงินตีกับซ้าย อ่าแยกครับแยก น้ำเงินขยับเข้าไป เตะขวา เตะซ้าย เตะแดงเตะขวาคืน โอ้ ลงไปทั้งคู่ น้ำเงินขยับเข้าไป เตะขวาเข้าไปน้ำเงิน เตะขวาคืน เงินเตะซ้ายเตะขวาเข้าไปอีกเตะขวาเข้าไปอีกเตะขวาเข้าไป เตะขวา อ่า ตีกันเตะขวาต่อยซ้าย เตะขวาคืนแดง เออต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวา แดงว่าไง ลบก่อนตีกับขวาตีกับขวา เออ หมดยกที่สอง โอ้มันดุเดือดจริงๆครับคู่นี้
มันไหมครับท่านผู้ชม ถ้ามันขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คู่ต่อไปนะครับระหว่างเพชรปลายสอชัยทัศน์ กับเพชรมณีลูกหนองโพง ก็จะเป็นมวยหญิงคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ นะครับซึ่งก็มีรางวัล นะครับ เป็นทุนการศึกษาติดปลายนวม ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับไปกับก็
กี่คู่แล้วผู้ใหญ่
สองพันสี่ร้อย
กี่คู่แล้วครับ
นะครับ และคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นร้อยโท สิทธิ์ณรงค์ชัยกับวันสงกรานต์สิทธิ์วีรชาติ ก็ขอให้ เตรียมตัวอยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ ร้อยโทสิทธิ์ณรงค์ชัยกับวันสงกรานต์สิทธิ์วีรชาติ
ยกที่สามยกสุดท้ายนะครับนะ ชิงดำมาแล้ว เงินเตะขวาไป เตะขวาเตะขวา เตะเตะซ้าย น้ำเงินว่ายังไงล็อกกันอยู่ อ๋อหักเหลี่ยมกันอยู่ อ๋อแยกครับแยก เตะขวาไปแดง เตะขวาไป ต่อยขวาต่อยซ้าย ตีกับขวาตีกับซ้าย คนละเข่าแลกกันตีกับซ้าย เตะขวาไปน้ำเงิน เตะขวา ต่อยซ้ายเตะขวาต่อยซ้าย ต่อยขวาต่อยซ้าย ซ้าย อ่า แดงต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาแลกกันคนละหมัดครับคนละหมัด น้ำเงินว่าไงต่อยซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวาผิด โอ้มันครับเตะขวามาน้ำเงิน โอ้แยกครับแยก อ่า หมดยกสุดท้าย นะครับอยู่ที่คณะกรรมการแล้ว นะครับยกสุดท้ายนะครับอ่า กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะครับ อ่าหมู่หรือจ่าจะหันหน้าไปทางไหน นะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับ เสียงตบมือให้นักมวยทั้งคู่หน่อยครับอ่า
เดี๋ยวนักมวยทั้งคู่มารับ เงิน รางวัลค่าตัวนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือคุณ สมศักดิ์คงพลปานนะครับ ได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้กับทางจอมซน นะครับจำนวนห้าร้อยบาท รับรางวัลด้วยครับ
มันก็เหมือนแต่มันเหมือน เองก็เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะเยอะอยู่ลูกฮึดแค่นั้นเลย
ครับสำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับเป็นการชกกันระหว่าง